สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ StartYup
เพราะสตาร์ทอัพไม่มีคำว่าเรียบ
แม่ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ทุกท่านยังคงอยู่ด้วยกันกับ podcaster เจ้าเดิมนะจ๊ะ นั่นก็คือน้องหมีแห่ง Infinity Podcast และที่จะขาดไม่ได้ต้องเป็นเรียกว่าไฮไลท์หลักของรายการเรา เพราะว่าถ้าไม่มีรายการนี้ไม่มีคนนี้ก็จะไม่เป็นรายการนี้นะ นั่นก็คือพี่โสพล โสพลสุภมั่งมีแห่ง Busy Rabbit สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างพี่ในรอบสัปดาห์นี้ยัง busy เหมือนเดิมไหม
ในรอบสัปดาห์นี้ก็ยังก็ยัง busy เหมือนเดิม
อืม
ก็เพิ่งสรุปผลการดำเนินงานกับทางสเต็ปเนาะเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ก็คือเหมือนคล้ายๆกับว่าถ้าผ่านจะมีสัญญาต่ออีกปีหนึ่ง ถ้าไม่ผ่านก็จบ <laughs> ก็แค่นั้น สเต็ปก็เหมือนคล้ายๆเป็น accelerator เป็น incu- incubator เนาะเหมือนคล้ายๆกับให้สตาร์ทอัพหรือว่าธุรกิจต่างๆที่อยู่ในเชียงใหม่ภาคเหนืออะไรเงี้ยครับมารวมตัวกันแล้วก็เขาจะเอาพวก mentor ต่างๆนะครับผมที่เป็นผู้ประกอบการเนาะรายใหญ่ อย่างเช่นแบบพี่โจของ คิว คิว อะไรเงี้ยครับของบิวอะพี่ประไทยมาของบิวมาอะไรเงี้ยครับก็คือจะเอา mentor เหล่านี้มาแบบมาคอยให้คำแนะนำคนที่ทำธุรกิจเริ่มต้นอะไรประมาณนี้ ปกติแล้วอ่ะมันจะเป็นอารมณ์เหมือน onsite เนาะเหมือนว่าทุกเดือนนะครับนักธุรกิจหรือว่าอย่างผมเงี้ยครับก็กับเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มเนี้ยก็จะเข้าคลาสแล้วก็จะไป take class ด้วยกันทำเรื่องแบบ marketing บ้างทำเรื่องการวางแผนบ้างทำเรื่องนู่นนู่นนี่อะไรเงี้ยครับอันนั้นคือปกติก่อนโควิดแต่ว่าพอมันเป็นโควิดปุ๊บอะทุกอย่างมันก็เลยต้องเลื่อนเป็นออนไลน์หมดก็คือว่าด้วยความที่ mentor เหล่านี้ส่วนใหญ่ก็จะมาจากกรุงเทพก็มาไม่ได้ถูกไหมครับก็เลยกลายเป็นปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะในช่วงปีที่ผ่านมาก็คือว่าทุกครั้งที่เราเจอกันหรือว่าทุกครั้งที่แบบอยากจะมีคลาสหรือว่าอยากจะมีอะไรกันไงทุกอย่างก็เป็นออนไลน์หมดแล้วก็มันก็เลยแบบไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่เอาอย่างนี้ดีกว่าเออในปีที่ผ่านมาอันนั้นคือปัญหาที่ที่เราเจอกันเนาะแล้วก็อีกอย่างนึงหลายๆธุรกิจที่แบบเริ่มเข้าใน
อืม
Incube ไปเนี่ยครับก็ประสบปัญหาเดียวกันก็คือเรื่องของของโควิดเนาะทุกอย่างแบบทุกคนต้อง pivot หมดอะไรเงี้ยครับปรับทิศทางของธุรกิจใหม่หมดจากตั้งต้นกันมาซะดิบดีแต่ทำไปทำมากลายเป็นแบบไปไม่รอดเพราะว่าเจอกำแพงเนาะคนแบบไม่ยอมใช้เงินบ้างนู่นนี่อะไรเงี้ยคือต้องปรับแผนธุรกิจกันแบบแทบทุกบริษัทอะเอาอย่างนี้ดีกว่านั่นก็คือสิ่งที่เราเจอก็เลยก็ก็บอกเขาไปว่าเออนี่เราเจออะไรมาบ้างเราปรับอะไรบ้างเราพยายามจะทำอะไรบ้างคือปีต่อไปเราอยากจะทำอะไรอะไรเงี้ยครับก็ Incube ก็คือการที่เราเอาธุรกิจของเราเนี่ยไปสมัครเข้าโครงการเหล่านี้เนาะเขาก็จะเอา mentor มาเพื่อช่วยทำให้มันพัฒนาเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
นั่นแหละค่ะ แต่ว่าวันนี้ต้องบอกว่าหลังจากการอัปเดตไปแล้ว วันนี้ก็มีเราเราคิดว่าน่าจะเป็นคอนเทนต์ใหม่สำหรับรายการเรา แล้วก็อยากทดลองนิดนึงเผื่อท่านผู้ฟังสนใจ แล้วก็ถือว่าเป็นการฝึก ไม่รู้เรียกว่าอะไรดี แนวความคิดสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็ฝึกความเป็น เอ่อ สปิริตของ entrepreneur ในตัวของคุณ อ่า วันนี้เราจะมาใน
<chuckles>
หัวข้อที่พี่โสพลคิดเองเนาะ แล้วเราก็รู้สึกพอฟังฟังแล้วแบบประทับใจนะ ต้องเรียกว่าอ่านแล้วประทับใจก็เลยเอามาเมากัน นั่นก็คือคำที่ว่าไอเดียดิบ
ใช่ คือว่าตอนนี้ผมกับเพื่อนๆเนาะอยู่ในกลุ่มชื่อว่า The Curious Club Curious ก็คือแบบความคนกลุ่มคนที่แบบมีความขี้สงสัยอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งก็เป็นกลุ่มกลุ่ม private อะนะ ก็ถ้าใครอยากจะ จอยก็คือสามารถที่จะส่งคอมเมนต์หรือว่าแบบลิงก์มาก็ได้เนาะ แล้วก็ทักมาหรือว่าในเพจนี้ก็ได้ แต่ว่ามันเป็นกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเอาคนที่แบบมีความสนใจเรื่องเกี่ยวกับการทำธุรกิจต่างๆอะไรเงี้ยครับ ดึงมารวมๆกัน แล้วก็มาแชร์ไอเดียกัน โดยที่ว่าในเนี้ยผมก็จะแบบเอาเรื่องธุรกิจที่กำลังน่าสนใจอะไรเงี้ย เทรนด์ที่กำลังน่าสนใจ เอามาพูด เอามาคุยให้ให้คนในกลุ่มฟังเนาะ แล้วก็เพื่อนทุกคนก็จะมาแซม ก็จะมาแชร์ไอเดียของตัวเองบ้าง มาแบบสอบถามปัญหา แบบเอ้ย เจอแบบนี้ทำยังไงอะไรเงี้ยครับ ก็มีเยอะแยะ มีอยู่อันนึงที่ผมทำเป็นประจำทุกๆวัน พยายามจะทำทุกๆวันเนาะ ก็คือเรื่องของการแชร์ไอเดีย ผมเรียกว่าไอเดียดิบ คือไอ้คำว่าไอเดียดิบเนี่ยของผมก็คือว่ามัน มันเป็นไอเดียที่ยังไม่มีการ proof ว่ามันจะ work หรือไม่ work นะ ก็คือมันเป็นไอเดียที่เข้ามาในสมอง แล้วก็อย่างเมื่อก่อนอ่ะผมจะไม่ค่อยได้จดมันอะไรประมาณเนี้ย คือส่วนใหญ่เวลามีไอเดียเข้ามาก็จะแบบเฮ้ยแบบนี้มันจะ work เปล่าวะอะไรเงี้ยครับ แล้วก็บางทีมันก็ลืมไป ก็เลยอยากจะใช้พื้นที่ตรงนั้น พื้นที่ในกลุ่มเนี้ยเป็นการแบบเฮ้ยแชร์ไอเดีย เผื่อว่ามันจะไปสะกิดความคันของคนที่อยากจะทำธุรกิจในกลุ่มอะไรประมาณนี้ แล้วก็แบบเออก็คุยกันแชร์กันอะไรอย่างเงี้ยครับผม อันนั้นก็เลยกลายเป็นไอเดียอันนั้นขึ้นมา พอทำไปได้สักพักหนึ่งเนาะ นี่ทำมาประมาณอาทิตย์กว่าสองอาทิตย์ เริ่มมีคนทักเข้ามาถามว่าเฮ้ยแบบคนเรามันจะมีไอเดียได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะอะไรเงี้ยครับ
อืม
หรือว่าคนเรามันจะมีไอเดียได้แบบมันจะมีไอเดียได้ทุกวันได้จริงๆเหรออะไรเงี้ยครับ ซึ่งผมก็บอกว่าเอ้ยบางวันมันก็ตันนะ ถ้าสมมติว่าเราเป็นคนที่สงสัยอ่ะ เราเรามักจะตั้งคำถามกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นอยู่เสมอ อันนี้คือด้วยความที่เป็นตัวผมอะไรเงี้ย ผมก็เลยทุกครั้งอะครับเวลาผมผมออกไปข้างนอกหรือว่าผมเห็นอะไรบางอย่างที่ตัวเองประสบหรือว่าเอ่อไปอ่านอะไรบางอย่างมา ผมก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยถ้ามันเป็นอย่างนี้ล่ะ มันเป็นไปได้ไหม หรือว่าถ้ามันถ้ามันทำแบบนี้มันเป็นไปได้ไหมอะไรเงี้ยครับ เลยอยากจะมาแชร์วันนี้เรื่องว่าแบบมีวิธีไหนบ้างที่ผมใช้เนาะเพื่อที่จะสร้างไอเดียเหล่านี้ขึ้นมาในหัว ซึ่งไอเดียเหล่านี้นะ ผมเชื่อว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นั้นมันงี่เง่าทั้งนั้นนะ แต่ว่ามันเป็นเหมือนคล้ายๆ practice ของตัวเองด้วยว่าแบบเฮ้ยเราถ้าสมมุติว่าเราตั้งคำถามไปเรื่อยๆครับ บางทีเราก็อาจจะไปเจออะไรบางอย่างที่เราไม่คิด ที่จริงผมได้ไอเดียนี้มาจากคุณ มาร์ค แรนดอฟ เนาะ เป็น ซี อี โอ คนแรกของ Netflix โดยที่ มาร์ค แรนดอฟ เนี่ยก็จะเป็นคนอารมณ์ประมาณนี้เหมือนกัน ก็คือเหมือนคล้ายๆกับแบบจะชอบตั้งคำถามแล้วก็จะชอบมีไอเดียใหม่ๆ ซึ่งเขาก็บอกเหมือนกันว่าแบบเออไอเดียของเขาอะส่วนใหญ่มันก็เพ้อฝันทั้งนั้นนะ ส่วนใหญ่มันก็แบบไม่มีทางเป็นจริงได้อะไรเงี้ยครับ มันก็จะมีบางไอเดียที่แบบพอจะทำให้มันแบบ success ได้เงี้ยครับผม แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันก็จะไม่ work แต่ก็นี่แหละ เขาก็ยังเขาก็รู้สึกว่า มีไอเดียไปอะดี คือมันได้ฝึกสมอง แล้วก็มันได้ฝึกความคิดแนวคิดของเราด้วยอะไรอย่างงี้เนาะ ก็ฉะนั้นก็วันนี้ก็จะมาแชร์ครับว่ามีวิธีไหนบ้างเนาะที่ผมใช้เพื่อที่จะแบบสร้างไอเดียเหล่านี้ขึ้นมาในหัวแล้วกัน แล้วก็เผื่อว่าจะเอาไปประยุกต์ใช้กับตัวเองบ้างแล้วกันนะครับ ก็ไอเดียของธุรกิจน้องหมีเนาะก็ทุกอย่างมันเป็นเหมือนคล้ายๆกับแบบสำหรับผมนะ มันเหมือนแก้ไขปัญหาที่มีอยู่ในปัจจุบันอะ เหมือนคล้ายๆอย่างเราหิวอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ ทางแก้ก็คือไปหาข้าวกินถูกไหม ไปหาไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปซื้อของอะไรเงี้ย อันนั้นก็คือทางแก้ของความหิว ไอเดียของธุรกิจก็เหมือนกัน ก็คือเหมือนคล้ายๆกับแบบถ้าเรามีปัญหาเราก็พยายามจะสร้างอะไรขึ้นมาสักอย่างเพื่อที่จะมาแก้ เพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยครับ ประเด็นแรกเลยก็คือ เรา เราต้องไปโฟกัสที่คนอื่น ก็คือธุรกิจหรือว่าไอเดียของธุรกิจมันเป็นการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นเนาะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้ยินคนบอกว่าเฮ้ยแบบเฮ้ยอันนี้แม่งแบบไม่ดีเลยว่ะ หรือว่าก็เฮ้ยอันนี้แม่งไม่ได้เรื่องเลยว่ะอะไรเงี้ยครับ มันจะมีวิธีไหนบ้างที่เราสามารถที่จะทำให้มันดีขึ้นได้ไหม เรื่องนี้ทำให้ผมคิดถึง Square เนอะ
ค่ะ เราอธิบายง่ายๆ มันก็เป็นเหมือนตัวที่ช่วยเรื่อง payment ใช่ไหม แล้วตอนเช้าหรือสลับกัน คือครึ่งแรกของวันเนี่ยก็จะอยู่ที่ Twitter นั่นก็คือ Jack Dorsey
อืม ดัซซี่ ใช่
อีกครึ่งหนึ่งก็จะเดินใช้วิธีการเดินนะคะ ไปยังอีกบริษัทหนึ่งนะ ก็คือบริษัทดังกล่าวที่พี่โสพลได้เล่าให้ฟังนะคะ แต่ว่า เอ่อ จริงๆแล้วสิ่งที่เราสนใจก็คือว่า เฮ้ย คนเราจะเป็น ซี อี โอ ได้สองที่ได้ยังไงเนาะ
อืม
แล้วก็ เออ อันนี้น่าสนใจ อ่ะ เรียนเชิญพี่โสพลต่อเลยจ้ะ
ใช่ครับ ก็คือว่าตอนนั้นน่ะ แจ็ค โดซี่ เนี่ย เขาเห็นเนาะ เพื่อนของเขาก็คือ จิม แมคเควี เนี่ย เขาแบบพยายามจะขายของแล้วกัน ขายของออนไลน์ แต่ว่าไม่สามารถที่จะรับบัตรเครดิตได้อะ เออ แจ็ค โดซี่ ก็เลยแบบ เฮ้ย มันมีวิธีที่ทำให้ดีกว่านี้เปล่าวะ เขาก็เลยเนี่ย มันก็กลายเป็น problem เนาะ problem ของเพื่อน เสร็จปุ๊บ แจ็คก็แบบ เออ เอานี้ solution นี้มา ก็เลยทำให้กลายเป็นบริษัทที่ตอนนี้มูลค่าแบบหลายร้อยล้านแล้วมั้ง หลายพันล้าน ไม่รู้เท่าไหร่ไม่รู้ละของ Square ตอนเนี้ยสูงมาก ก็อันนี้ก็คือครับ ก็คือไปโฟกัสที่ปัญหาของคนอื่นเนาะ อีกอันหนึ่งก็คือโฟกัสที่ปัญหาของตัวเอง อย่างเช่นจำ GoPro ได้ไหม
โห เคยดังอยู่ช่วงหนึ่งเนาะ
อ่ะ GoPro ตอนนี้ก็ยังดังอยู่นะ แต่ว่ามันไม่ได้แบบไม่ได้แบบดังขนาดนั้นละ
อืม
แต่ว่าตอนแรกๆอ่ะ Nick Woodman เนี่ย เขาเป็น ซี อี โอ เนาะ เขาอยากจะหากล้องที่เป็น Action Camera ครับ แต่ว่ามันหาไม่ได้ เออ เขาก็เลยรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย มันจะมี มันจะมีกล้องดิจิตอลแบบไหนบ้างที่แบบจะถึกจะทน แล้วก็ทำให้แบบสามารถที่จะแบบถ่ายวิดีโอออกมาได้สวยอะไรเงี้ยครับ เขาก็เลยพยายามจะคิดค้นเพื่อที่จะตอบแก้ไขปัญหาตรงนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ย
อืม
หรือไม่ก็อย่าง Butcher Box น้องหมีรู้จัก Butcher Box ไหม
โอ้ ไม่รู้จักเลยค่ะนี้
อ่า Butcher Box นี่เป็นเหมือนคล้ายๆกับแบบเป็น grass fed meat นะ ก็คือแบบเป็นเนื้อที่วัวเนี่ยเลี้ยงแบบตามธรรมชาติแล้วกัน แล้วเขาก็รู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยเนี่ยมันเป็นเนื้อที่แบบดีมากเลยครับ คนที่เป็น ซี อี โอ เนาะ อยากจะให้คนอื่นน่ะได้ลองบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็เนี่ยโฟกัสที่ตัวเอง ก็คือโฟกัสที่คนอื่นไม่พอนะ ก็คือมามองที่ตัวเองว่าตัวเองมีปัญหาอะไร อยากจะทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ เพื่อที่จะทำให้สิ่งที่ไม่สะดวกสบายเนาะ inconvenience สำหรับตัวเองเนี่ยดีขึ้นอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็คือข้อที่สอง อันที่สามก็คือที่ผมมักจะทำบ่อยๆก็คือเรื่องของการไป ไล่อ่านคอมเมนต์อ่ะน้องหมี ไล่
อืม
ไล่อ่านคอมเมนต์ใน community อ่ะว่าแบบเฮ้ยมีอะไรบ้างวะที่คนกำลังคุยคุยกันอยู่อะไรเงี้ยครับอย่าง Facebook เอย forum เอยอะไรเงี้ยครับ complain หรือว่า problem ต่างๆอะครับที่เขามีอยู่บนออนไลน์เนี่ยมันเป็นแหล่งข้อมูลที่ค่อนข้างที่จะดีมากนะอย่างอ่ะเอาพูดอย่างนี้เราพูดถึง Robinhood ก็ได้ Robinhood Delivery ผมแค่รู้สึกว่า Robinhood อ่ะออกมาแก้ไขปัญหาตรงที่ว่าพ่อค้าแม่ค้าบ่นว่าไงบ่นว่าค่า จี พี ถูกปะเขาก็เอาเรื่องเนี้ยเป็นตัวหลักก็คือแบบอ่าไม่มีค่า จี พี ทำยังไงให้แบบ Delivery ของเขาอ่ะอยู่ได้อะไรเงี้ยครับโดยที่เป้าหมายของเขาอย่างเดียวก็คือเรื่องของการที่ไม่มี จี พี แล้วก็ Messenger อยู่ได้เนาะแต่แบบข้อดีของเขาก็คือว่าเขาเอาเงินที่ส่วนใหญ่จะเป็น ซี เอส อาร์ ของบริษัทก็คือของไทยพาณิชย์ถูกปะปกติก็จะเอาเงินบางส่วนอยู่แล้วเพื่อที่ทำ ซี เอส อาร์ เอาเงินตรงเนี้ยมาเป็นค่าค่าบริหารงานของ Robinhood แทนอะไรเงี้ยครับก็ได้โฆษณาบริษัทไปด้วยแล้วก็นี่แหละคือเขาก็เหมือนนะครับแบบ
อืม
explore community online community แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นว่าเฮ้ยแบบมีใคร complain เรื่องอะไรบ้างก็สร้าง solution ขึ้นมาใช่ไหมครับอันนี้ที่ผมใช้อีกอันหนึ่งที่เยอะๆก็คือเรื่องการอ่านผมอ่านบทความวันหนึ่งนี่โหนับไม่ได้นะเมื่อไหร่ที่ว่างอะครับจะเอา iPad ขึ้นมาแล้วก็จะมานั่งดูบทความที่ตัวเองไป subscribe ไว้อะครับผมผมก็จะมีผมก็จะมีแหล่งข่าวของตัวเองอย่าง Business Insider เอยแบบมี The Browser เอยอะไรเงี้ยครับก็แบบเอ่อ New York Times อะไรเงี้ยก็จะจะ subscribe ไว้พอว่างนะครับผมก็จะมาเช็คในกล่องในกล่องข้อความในในอีเมลของตัวเองว่าแบบเฮ้ยวันนี้มี headline มีประเด็นอะไรบ้างที่น่าสนใจอะไรเงี้ยแล้วก็เอาสิ่งที่เขียนเหล่านั้นนะครับเป็นเรื่องราวเหล่านั้นนะมาประดิษฐ์ในหัวเหมือนคล้ายๆมาประกอบร่างในหัวว่าแบบเอ้ยถ้าสมมติว่าสิ่งที่เราเจอเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยมันจะเป็นไปได้ไหมอะไรเงี้ยครับอย่างวันนั้นอะมีเรื่องของ Micro Theater เอ่อโรงหนังแบบขนาดย่อมอะไรเงี้ยผมไปเห็นธุรกิจอันนึงชื่อว่า Gym Box มั้งแต่ว่ามันเป็นอารมณ์เหมือนคล้ายๆกับแบบเป็นตู้คอนเทนเนอร์น้องหมีแบ่งเป็น section เพื่อที่จะให้คนเข้าไปออกกำลังกายในในตู้คอนเทนเนอร์ได้ไปวางตามสวนสาธารณะต่างๆเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ให้คนน่ะสามารถที่จะจองตู้คอนเทนเนอร์นั้นเพื่อที่จะออกกำลังกายในตู้คอนเทนเนอร์ก็จะมีแบบอุปกรณ์ออกกำลังกายครบทุกอย่างเลยก็คือแบบยก weight ลู่วิ่งอะไรเงี้ยครับมี elliptical มีทุกอย่างเขามา solve problem ตรงที่ว่าคนน่ะไม่อยากจะไปยิมเพราะว่าเขารู้สึกว่าแบบการไปยิมน่ะมันคนมันเยอะอะไรเงี้ยครับพอคนมันเยอะปุ๊บเขารู้สึกแบบไม่ comfortable ในการที่จะแบบไปออกกำลังกายต่อหน้าคนอื่นเนาะเอาจริงๆก็บางคนก็ไม่ได้แบบหุ่นสวยหรือว่าหุ่นดีหรือว่าอะไรเงี้ยคือเขาอยากจะออกกำลังกายจริงๆอะแต่ว่าแบบบางทีก็ไม่อยากจะออกที่บ้านอยากจะไปออกที่ยิมเพราะว่ามีอุปกรณ์เยอะกว่าแต่ว่าก็ไม่ได้อยากออกไปไปหาไปยิมที่แบบมีคนเยอะๆอันนี้ก็เลยออกมาเป็นเอ่อ solution เพื่อให้คนเหล่านี้ผมอ่านผมอ่านตรงนี้ขึ้นมาเสร็จปุ๊บผมก็เลยรู้สึกรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีธุรกิจอย่างอื่นหรือเปล่าวะที่น่าจะน่าจะทำได้อะไรเงี้ยก็เลยคิดไปถึงโรงหนังพอโรงหนังปุ๊บก็เลยคิดว่าเฮ้ยแบบถ้าสมมติโรงหนังเอาเอาตู้คอนเทนเนอร์มาแบ่งเป็นโรงหนังแบบเล็กๆแบบ private มันจะเป็นไปได้ไหมเออว่าแต่ว่าหนังก็ต้องเป็นหนังชนโรงนะแต่ไม่ใช่ที่แบบมีอยู่อยู่บน Netflix อะไรเงี้ยครับแล้วก็ทุกคนก็สามารถที่จะเช่าเป็นห้องเป็นห้องได้ เช่าเป็นห้องเป็นห้องเสร็จปุ๊บก็เป็น private theater ของตัวเองอะไรประมาณนี้อ่ะอันนี้ก็คือเป็นไอเดียเนาะแล้วก็แค่จะบอกว่าวิธีการสิ่งเหล่านี้ก็คือพอเราอ่านเสร็จปุ๊บอะเราเอามาประกอบกับสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบันแล้วก็ทำให้มันสามารถที่จะเกิดมาเป็นไอเดียใหม่ได้อะไรเงี้ยครับก็สร้างขึ้นมาเป็นไอเดียใหม่อีกอันที่ผมเห็นที่รู้สึกว่าถ้าแบบตันๆจริงๆนะก็ไป copy แม่งเลยคือแบบ แค่ <laughs> แค่รู้สึกว่าไอ้บางทีมันก็บางทีมันก็ตันอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบเราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ผิดเราเห็นบริษัทใหญ่ๆเนี่ย copy กันเยอะแยะถูกปะอย่างเช่น Facebook เนี่ยก็ไป
อืม
copy ของ Snapchat ถูกไหม
อ่า ฟังก์ชัน คือจริงๆ Facebook นี่ อันนี้ก็อาจจะต้องเมาส์ คนก็จะบ่นว่า คือ Snapchat อะไม่โอเคเลยนะคะ
อืม
กระทั่งแฟนของเจ้าของอะ Evan Spiegel Miranda Kerr หรือ Kerr เนี่ย ที่เป็นนางแบบอะค่ะ ก็คือทุกคนก็แบบรู้สึกหงุดหงิดกับการมี Facebook อะว่า เอ๊ะ ทำไมพอ
อืม
Snapchat ทำมาแล้วก็ copy แพลตฟอร์มนี้ คือจริงๆ ไม่ใช่กรณีแรกที่ Facebook ทำอะนะคะ จริงๆ มันจะมีกฎหมายอยู่นะ เรื่องของการ copyright เนี่ย แต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วมันก็จะมีบอกแหละว่าเออทำยังไงให้ไม่เป็นเหมือนกับการ copy ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
แต่ก็อย่าลืมคือพอมี Clubhouse ก็มี Twitter Space นะ กลายว่ามันเหมือนกับช่องว่างในเชิงจริยธรรมเนี่ย มลายหายไปในส่วนหนึ่งเหมือนกันนะ ในวงการเทคโนโลยีเนี่ยค่ะ
ใช่ อ่าผมก็ถึงบอกไงว่าถ้าสมมติแบบคิดไอเดียไม่ออกอะ
อืม
copy แม่งเลยก็อาจจะแบบไปไปเอาของคนอื่นมาแล้วก็อาจจะมาดัดแปลงนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ไอเดียเป็นของไหลที่แบบว่ามันพูดยากที่ว่าใครจะเป็น original idea ครับมันมันน้อยมากแล้วอะที่จะเป็น original idea ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันอะไรเงี้ยมันคงมีน้อยที่จะเกิด iPhone อีกครั้งถูกปะโอกาสที่จะน้อยมากที่จะแบบจะสร้าง iPhone อีกครั้งจะสร้างโทรศัพท์เครื่องใหม่อะไรเงี้ยซึ่งเพราะฉะนั้นอ่ะอย่าไปอายที่จะแบบไปเห็นฟีเจอร์ของคนอื่นหรือว่าเห็นไอเดียของคนอื่นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งเจ๋งจังเลยว่ะกูจะทำอะไรให้มันดีขึ้นได้บ้างวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ทำให้มันดีขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้เป็นอีกกรณีหนึ่งที่อาจจะน่าสนใจก็คือว่าไปดูเจ้าใหญ่ว่าเขาทำอะไรอยู่อย่างเช่นแบบมันมีบริษัทหนึ่งชื่อว่า DuckDuckGo น้องหมีรู้จักปะ
ไม่เคยได้ยินเลยค่ะ
ใน DuckDuckGo เนี่ยเป็น Search Engine นะที่ออกมาสู้กับเหมือนคล้ายๆออกมาสู้กับ Google โดยเฉพาะอ่ะเขาจะชูเรื่อง privacy บ้างเขาจะชูเรื่องแบบคล้ายกับว่าไม่ไม่ take advantage of user อะไรเงี้ยเอาข้อเสียของ Google นะครับที่ที่มีอยู่ณเวลานี้ที่มันแบบมันใหญ่มากจนแบบมันเถอะทะมันครองตลาดก็จริงนะแต่ว่ามันก็มีบางส่วนที่คนไม่ชอบถูกปะอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอเดียที่จะเกิดขึ้นได้ก็คือการ attack monopoly เลยครับก็คือแบบออกมาสู้กับ monopoly เลยว่าแบบจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยตอนที่
อืม
Microsoft Office เป็นเจ้าตลาดแต่พอ
อืม
Google อ่ะ Google ก็ออกตัว solution ของตัวเองออกมาก็คือแบบแต่ว่าทุกคนก็ต้องซื้อถูกไหม Windows Office เนี่ยทุกคนก็ต้องซื้อเพื่อที่จะมาลงคอม Google ทำไง Google แม่งใช้ให้ใช้ฟรีเลยเปิดให้ใช้ฟรีเออแม่งมึง
อืม
monopoly ใช่ไหมกูเปิดให้ใช้ฟรีเลยก็แบบเป็น Office ของตัวเอง Google Office Google Doc Google Sheet อะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นอ่ะการสู้กับ
อืม
monopoly อ่ะบางทีก็เอาข้อเสียหรือว่าอะไรพวกเนี้ยออกมาได้เหมือนกันแล้วก็สามารถที่จะ ทำให้เขาแบบเฮ้ยกูทำไงดีวะกูไปต่อยังไงดีวะอะไรเงี้ยตอนนั้น Microsoft ก็จึ๋งจึ๋งไว้สักพักหนึ่งเหมือนกันนะคือแบบไปไม่ถูกอะว่าแบบเฮ้ย Google ออกมาแบบนี้แล้วจะทำยังไงต่ออะไรเงี้ยครับผมเพราะว่าของเขาเองตอนนั้นยังไม่มีพวกแบบ Cloud Service หรือว่าอะไรเงี้ยเนาะก็เลยแบบมันคล้ายๆแบบสะดุดไปสักพักนึงแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มเริ่มดีขึ้นแบบเป็นรายเดือนละใช่ไหมของ Microsoft Office อีกอันนึงที่ผมมักจะทำก็คือเรื่องของการดู Google Trend Google Trend ก็ช่วยได้เยอะค่อนข้างค่อนข้างเยอะพอสมควรก็คือแบบเข้าไปดู Google Trend ว่าตอนนี้มีคนแบบ search หาอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับผมอ่ะอย่างช่วงที่ผ่านมาลิซ่าดังถูกป่ะแล้วก็เกิดอะไรขึ้นลูกชิ้นยืนกิน
อืม
ที่ที่ลิซ่าพูดแม่งดังอีกพอดังเสร็จปุ๊บอ่ะตอนนี้แบบธุรกิจเกิดขึ้นเลยกลายเป็นว่าคนแม่ง export น้ำจิ้มไอ้ลูกชิ้นยืนกินเนี่ยออกจากต่างออกออกต่างจังหวัดอ่ะตอนนี้แบบคนที่เชียงใหม่แม่งรับหิ้วกันเต็มเลยคือแบบอย่างเงี้ยคือมันเป็นอะไรที่เราสามารถที่จะดูได้ครับว่าแบบเฮ้ยตอนนี้เทรนด์มันคืออะไรอะไรเงี้ยครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเราอาจจะคิดใหญ่กว่านั้นแบบแม่ง
<chuckles> อืม
export น้ำจิ้มยืนกินส่งไปเกาหลีแม่งเลยเป็นไงวะอะไรเงี้ยครับคืออะไรอย่างเงี้ยมันแบบเกิดขึ้นได้ถูกป่ะซึ่งไอเดียเหล่านี้อย่างที่ผมบอกนะว่ามันเป็นของไหลแล้วก็อีกอย่างนึงมันไม่มีคุณค่าเลยเลยนะหมีเอาจริงๆไอเดียเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่สนุกมันยังไม่มีมันยังไม่มีมูลค่าในตัวเองแต่ว่าสิ่งที่ทำให้ไอเดียมีมูลค่าหรือว่ามีคุณค่าก็คือการลงมือทำแล้วก็ทีมที่ทำสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาให้มันเป็นจริงขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นไอเดียมันเกิดขึ้นได้คือไอเดียทุกคนมีหมดไอเดีย
อืม
มันเป็นของฟรีเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำให้มันมีคุณค่าได้ก็คือการลงมือทำของเราอย่าง Netflix เองอ่ะถ้าสมมุติว่า Mark Randolph เนี่ยมีไอเดียขึ้นมาแต่ว่าไม่มีคนมาสนับสนุนหรือว่าไม่มีคนมาช่วยทำมันก็ไม่มีทางที่จะเกิดเป็น ดี วี ดี on mail อะไรเงี้ยใช่ไหมไม่มีการแบบส่งเช่า ดี วี ดี ผ่านแบบไปรษณีย์อะไรเงี้ยสุดท้ายก็คือไอเดียเนาะถ้าสมมุติแบบเราไม่ได้ลงมือทำมันก็มันก็จบแค่นั้นก็คือว่าสิ่งที่ผมใช้ใช้อยู่เนาะแล้วก็คิดเผื่อว่าแบบจะเอาไป
อืม
ประยุกต์ใช้แล้วก็ดูว่าเฮ้ยวันนี้เรามีไอเดียอะไรใหม่ๆซึ่งมันมีหลายๆเพจนะที่พยายามจะทำแบบนี้ที่แบบว่าเฮ้ย one idea day อะไรเงี้ยครับก็คือแบบสร้างไอเดียแบบใหม่ๆทุกๆวันทั้งที่บางอันก็แบบไม่ได้เรื่องเลยด้วยซ้ำแต่ก็ นั่นแหละอย่างที่ผมบอกมันสนุกตรงนี้แหละ ว่าแบบเออเราได้สร้างอะไรใหม่ๆ
อืม นะนะคะ ก็ยังไงฝากเรื่องไอเดียดิบ ซึ่งเดี๋ยวเราอาจจะนำกลับมาคุยอีกนะ ได้โยนไอเดียไว้หลายอัน แล้วก็ฝากกลุ่มนี้ด้วยนะ ก็คือกลุ่ม The Curious Club ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าตอนแรกก็คือเข้าไปเพราะว่าก็เนาะเราจัดรายการกับพี่โสพลไม่ได้คิดอะไรมากนะ เพราะว่าคือส่วนตัวเป็นคนจำกัดการเข้ากลุ่มนะ ก็มีกลุ่มเข้าไม่เยอะ แล้วก็คิดว่าต้องเป็นกลุ่มที่เราสนใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมีชีวิตใน Left Group ค่อนข้างบ่อยเอาตรงๆ ปรากฏว่ากลุ่มเนี้ยเอออยู่ดีๆกลายเป็นเหมือน
<chuckles>
top list เราโดยที่ไม่ใช่เพราะว่าเป็นความสำคัญว่าจัดรายการพี่โสพลนะ แต่พี่โสพลเขาจะขยันโพสต์อะไรใหม่ๆขึ้นมา แล้วรู้สึกได้ว่าแบบมันเป็น community อ่ะ คือหลายกลุ่มที่เราจอยเนี่ย เราเอาไว้ดูข่าวนะคะ ยกตัวอย่างเช่นแบบ อ่ะ มันจะมีกลุ่มแบบอยู่ในวงวิชาการก็แบบ เออ มี conference นี้นะ อะไรเงี้ย หรือมีเรียกให้แบบไปตีพิมพ์ paper นี้อะไรเงี้ย เราก็จะดูอย่างเดียวนะ ยอมรับว่าดูอย่างเดียว แล้วก็แชร์เข้าของตัวเอง แต่อย่างกรณีพี่โสพลเนี่ย เป็นอะไรที่ดูแล้วเข้าไปในกลุ่ม รู้สึกอยากที่จะคอมเมนต์ เออ แบบเหมือนออกไอเดีย หรืออ่านแล้วก็แบบอยากจะคอมเมนต์นะ โดยที่แบบไม่ใช่เพราะว่าเป็นคนรู้จักนะ แต่ว่ามันสนุกดีนะคะ ก็
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าไม่ใช่เฉพาะเรานะ กลายว่าคนหลายคนน่ะ เป็น community เล็กๆที่ เออ ล่าสุดตอนที่พี่โสพลโพสต์ก็คือ เอ้ย สองร้อย คนแล้วอะไรเงี้ย คือ community ไม่ใหญ่ แต่ว่าสนุกมากเลยพอแบบคนเริ่มมาพูดคุย คือเราไม่ต้องรู้จักกันอะ แต่มัน เฮ้ย มันกลับเป็น community ที่แข็งแรงจริงนะ แล้วบางทีเราก็รู้สึกว่าไปมาก็ happy ที่จะแบบ observe อันนี้เป็นระยะเนาะ เพราะมันก็จะขึ้นมาตอนที่แบบมีคนโพสต์หรือมีคนตอบอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ ผมก็รู้สึกว่ามัน
อืม
มันสนุกดี คือมันเป็นเหมือนคล้ายๆกับแบบคนที่ คนที่มีความสนใจใกล้เคียงกันเนาะ
อืม
แล้วก็แบบ เออ แบบสนใจเรื่องเกี่ยวกับ อะ business บ้าง เทคโนโลยีบ้าง นู่นนั่นนี่ อะไรเงี้ย เรื่องที่แบบน่าสนใจตลก ๆ บางทีก็แบบโพสต์อะไรก็ไม่รู้ ผมก็แบบ เออ ไปได้ไอเดียนู่นนั่นนี่มาเสร็จผมก็มาโพสต์ให้ฟัง อย่างเมื่อกี้ก็
อืม
ก็พูดถึงเรื่องของ DoorDash อะไรเงี้ยครับ ที่แบบไปตอนนี้กำลังต่อสู้กับศาลของนิวยอร์ก DoorDash เนี่ยเป็น Food Delivery เจ้าหนึ่งเนาะที่อเมริกา แล้วก็เขาก็บังคับให้ DoorDash เนี่ยแชร์ข้อมูล อีเมล ที่อยู่ เบอร์โทร ก็ชื่อให้กับร้านค้าที่ทำอาหาร
อืม
อ่า อย่างเช่นว่าน้องหมีสั่งอาหารจากร้าน ร้าน A ใช่ไหม เอ่อ DoorDash เนี่ยก็ต้องแชร์ให้ร้าน A ดูว่าแบบคนคนนี้เป็นคนสั่งอาหารนะ เพื่อที่สามารถที่จะแบบ accumulate เนาะ list ของ user ของตัวเองได้อะไรประมาณนี้ครับผมเออ
อืม
แต่ว่า DoorDash ก็แน่นอนไม่อยากแชร์ เพราะว่ามันเป็นข้อมูลแบบ โอ้โห มูลค่ามหาศาลเลย
อืม
เออ ใช่
ต้องบอกคือ คือนี่อาจจะแชร์นิดนึงเรื่องของกลุ่มเนาะ เอายังไงก็ฝากเข้าไปแล้วกัน มันหายากนะกลุ่มแบบเนี้ย อะ ส่วนตัวแล้วรู้สึกสำคัญที่สุดเลยคือ สิ่งที่สำคัญจริงๆนะ คือคนที่บริหารจัดการกลุ่มนี่แหละ แอดมินกลุ่ม ว่าจะทำให้ทิศทางของกลุ่มเนี่ยเป็นไปในทางไหน ยังไงก็ฝากกันด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันในสัปดาห์หน้าแน่นอนนะคะ สำหรับรายการ StartYup เนาะ อืม อย่าลืมติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้ทั้งน้องหมีและพี่โสพลต้องขอลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า